สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่องคณิตศาสตร์ by ครูพี่โย วันนี้พบกับครูโยนะครับในเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกเรื่องรูปหลายเหลี่ยม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากการทบทวนเนื้อหาการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมก่อนนะครับ ในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ หน้า สี่สิบสอง เด็กๆลองดูครับ การหาความยาวรอบรูปคือเราเอาด้านทุกด้านมาบวกกัน ดังนั้น ด้านดูในรูปแรกครับ มีด้านกี่ด้าน หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ฉะนั้นเอามาบวกกันได้เลยครับ รูปสี่เหลี่ยม S E V A มีความยาวรอบรูปคือ มีอะไรบ้างครับ ห้า บวก ห้าจุดห้า บวก สาม แล้วก็บวก สี่ คำตอบคือ ห้า สาม แปด ห้า สาม สี่ เจ็ด สิบสอง สิบสอง เป็น สิบเจ็ด จุดห้า หน่วยเป็นอะไรครับ เมตรนะครับลูก มาดูข้อสองครับ ข้อสอง สังเกตสัญลักษณ์ก่อน มีทั้งหมดกี่ด้านเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง รูปนี้เป็นรูป สิบสอง เหลี่ยม หนูสังเกตก่อน สัญลักษณ์ ดังนั้น ด้านที่ครูวงกลมเนี่ย มีขนาดเท่าไหร่ครับ เห็นไหมลูก มี หนึ่งจุดห้า วอแหวนจุดคือวานะครับ ส่วนที่มีสองขีดมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ดังนั้นครูโยจะเขียนให้ง่ายขึ้น ด้านนี้มีเท่าไหร่ครับ สองขีดก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ฉะนั้น สอง ด้านสองขีดก็จะกลายเป็น สาม คูณ มีทั้งหมดกี่ด้านครับ สี่ด้าน เราค่อยมาบวกกับ หนึ่งจุดห้า เป็นทั้งหมดกี่ด้านเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครูโยก็เอา หนึ่งจุดห้า คูณ แปด จะได้อะไรครับ สาม สี่ สิบสอง บวกกับ หนึ่งจุดห้า คูณ แปด ได้เท่าไหร่ แปด ห้า สี่สิบ ใส่ศูนย์ทด สี่ แปด หนึ่ง แปด บวก สี่ เป็น สิบ สอง คำตอบคือ ยี่สิบสี่ หน่วยเป็นอะไรครับ หน่วยเป็น วา ต่อมาคือข้อสามนะครับ เด็กๆสังเกตครับทุกด้านยาวเท่ากัน ฉะนั้นยาวด้านละ สองจุดเจ็ดห้า นับด้านครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ ทั้งหมด สิบ ด้าน ดังนั้นเราจะได้ สองจุดเจ็ดห้า คูณคูณ สิบ ด้านเลยนะครับ จะได้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า หน่วยเป็นเมตร ต่อมา กี่ด้านครับ ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ด้าน ด้านละ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร คูณทั้งหมด เก้า ด้าน คูณครับ เก้า ห้า สี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สี่ เก้า หนึ่ง เก้า บวก สี่ เป็น สิบสาม ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง คำตอบคือกิโลเมตร ต่อมานะครับ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ให้เราอ่านและทำความเข้าใจตามคุณครูโยนะครับ เขาบอกว่าพิจารณาการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู อ พวช มีความสูง สี่เซนติเมตร คือรูปนี้ ความสูง สี่เซนติเมตร ด้านคู่ที่ขนานกันยาว สามและหก เมตร ด้านคู่ที่ขนานกันด้านนี้ยาว สาม ด้านนี้ยาว หก เขาบอกว่านำรูปสี่เหลี่ยมคางหมู พ น บว คือรูปนี้ พ น บว ซึ่งเป็นรูปร่างและชนิดเดียวกันกับรูปสี่เหลี่ยมคางหมูของ อ พวช คือรูปนี้ มาวางชิดกันจะเกิดรูปใหม่ครับ คือรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เป็นรูป อ น บ ช ดังรูปนี้ เด็กๆเห็นไหม ต่อมาครับเขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน อนบช มีความสูง สี่เซนติเมตร มีความยาวฐานครับ จากของเดิมมี หก ข้างบน เห็นไหมครับ มันกลับด้านกันเป็น สาม มีความยาวฐานคือ หกบวกสาม เท่ากับ เก้า เซนติเมตร และมีพื้นที่เป็น สอง เท่าของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูของ อพวช ดังนั้นครับ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู อพวช คือเศษหนึ่งส่วนสองของพื้นที่รูปรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน อนช คือครึ่งหนึ่งนั่นเองลูก ครึ่งหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงและคูณความยาวฐาน ออกมาเป็นเศษหนึ่งส่วนสองครับ สูตรก็คือครึ่งหนึ่ง ความสูงคือ สี่ ความยาวฐานคือ หก บวก สาม เป็น เเก้า หลังจากนั้นทำการตัดทอน สอง สอง สี่ สองคูณเก้าเป็นสิบแปดหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรเพราะว่าเราหาพื้นที่นะลูก ตารางต้องเป็นตาราง การหาพื้นที่หน่วยต้องเป็นตารางเซนติเมตรในข้อนี้เขากำหนดเป็นเรื่องของเซนติเมตรต้องออกเป็นตารางอย่างเดียวนะครับ เราจะพบว่า รูปสี่เหลี่ยมคางหมูอพวชเนี่ย และรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานอนบชมีความสูงเท่ากันและความยาวของฐาน ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานอนบชเท่ากับผลบวกของความยาวของด้านคู่ขนานของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูอพวช ดังนั้นเราจะได้สูตรสูตรมาแล้วสูตรของมันคือ จำดีๆนะครับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณผลบวกของความยาวด้านคู่ขนาน ต้องจำอันนี้ไว้นะครับ ผลบวกของความยาวคู่ขนานก็คือผลบวกของคู่ขนานนี้ ข้างบนยาวสามข้างล่างยาวหกผลบวกก็คือสองอันนี้บวกกัน อ่าน่าจะเห็นภาพแล้วนะครับ ดังนั้นเด็กๆต้องจำสูตรให้ได้นะ เรามาดูในแบบฝึกหัดกันนะครับแบบฝึกหัดหน้าสี่สิบสามแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดห้า เขาบอกว่าให้ระบุความสูงและความ ยาวของด้านคู่ขนานของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู เราต้องรู้ก่อนแล้ว เราต้องทำยังไงเราต้องรู้ดังนั้น นี่คือรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ด้านคู่ขนานครับ นี่จำไว้เลยคือด้านนี้ ฉะนั้นหาด้านคู่ขนานก่อนความยาวยาวเท่าไหร่ใช้ไม้บรรทัดวัดเลยลูก ข้างบนครับ ดับเบิลยู โอ ครูวัดได้ประมาณ สองจุดห้า ต่อมา เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์ ครูวัดได้สี่ หน่วยเป็นอะไรครับไม้บรรทัดวัดหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับลูก ด้านคู่ขนานฉะนั้น รูปสี่เหลี่ยม ดับเบิลยู โอ อาร์ เอ็ม มี ความสูงเท่าไหร่ครับความสูงคือเส้น ดับเบิลยู พี ความสูงคือ ประมาณ สามจุดห้า ฉะนั้น มีตัวอะไรเป็นความสูงครับตอบก่อนเลยเส้น ส่วนของเส้นตรง ดับเบิลยู พี เป็นส่วนสูงมีความสูง สามจุดห้า เซนติเมตร ต่อมามี ส่วนของเส้นตรง ดับเบิลยู โอ และ ส่วนของเส้นตรง เอ็ม อาร์ เป็นด้านคู่ขนานโดยที่ ดับเบิลยู โอ ข้างบนครับยาว สองจุดห้า เซนติเมตรและ เอ็ม อาร์ ยาว สี่ เซนติเมตร อ่าถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจดูข้อต่อไปนะครับ หาก่อน ด้านคู่ขนาน เจอแล้วส่วนสูงเจอแล้ววัดครับ วัดนะ W อ่าไม่ใช่ W ครูพูดผิดครับ พอพานลอลิง พลอย คนตั้งโจทย์ พลอย พอพานลอลิง เท่าไหร่เอ่ยเนี่ย ครูได้ สี่จุดหก ยอยักษ์ ออ่างครูได้ หนึ่งจุดสี่ ดังนั้นส่วนสูงรอยอ สามจุดสี่ เราเขียนได้แล้ว มีอะไรเป็นส่วนสูงครับรอเรือ ยอยักษ์ ส่วนของเส้นตรงรอยอยาว สามจุดสี่ และมี พอ ลอ กับ ส่วนของเส้นตรงของยออ เป็นด้านคู่ขนาน โดยที่ส่วนของเส้นตรงพอลอ ยาวเท่าไหร่เอ่ยพอลอยาว สี่จุดหก และ ยออ ยาว หนึ่งจุดสี่ โอเคไหมครับ เด็กๆน่าจะเป็นละ ดังนั้นข้อที่สาม เด็กๆต้องลองทำเองดูนะครับ เรามาดูเรื่องของการแสดงวิธีการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูจำสูตรได้ไหมครับ สูตรก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ความสูงและคูณคูณกับผลบวกของด้านคู่ขนาน ด้านคู่ขนานอยู่ตรงนี้ความสูงคือนี้ เด็กๆสังเกตนะครับ เขียนสูตรก่อนพื้นที่ก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง คูณ ความสูง คูณผลบวก ด้าน คู่ขนาน ดังนั้น เขาให้เราหาก่อน มีความสูงเท่าไหร่ครับความสูงเห็นเลยสี่ มีด้านคู่ขนานยาวห้าและ เจ็ด ออกมาแล้วดังนั้นเราได้แล้วกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง คูณความสูงคือสี่ ผลบวกด้านคู่ขนานคูณ ห้า บวกเจ็ด จะได้เศษหนึ่งส่วนสองคูณ สี่ คูณห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองตัดทอนครับเศษหนึ่งส่วนสองครูตัดแล้วนะ ตัดเลยได้ไหมครูตัดได้ไหมตัด สองคูณ สิบสองฉะนั้นเหลือแค่สองคูณสิบสองได้ ยี่สิบสี่ การหาพื้นที่หน่วยออกเป็นตารางอะไรครับ ตาราง เซนติเมตร ดังนั้น พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมงบงกชมีพื้นที่คือ ยี่ สิบสี่ ตาราง เซนติเมตร ถ้าเด็กๆจำสูตรได้เด็กจะทำได้นะครับดูข้อสอง กำหนดก่อนสี่เหลี่ยม K N O W มีความสูง ความสูงเท่าไหร่ครับ N L สูง สี่จุดห้า เมตร มี ด้าน คู่ขนาน ยาว เท่าไหร่เอ่ยด้านคู่ขนาน เก้า เมตร และ สาม เมตร ต่อมาเข้าสู่ครับ พื้นที่ พอทอสี่เหลี่ยม K N O W คือ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ ความสูง คูณผลบวก ด้าน คู่ขนาน มาเข้ามาเลยเข้าสู่ครับเขียน เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสอง คูณความสูงความสูงเท่าไหร่เอ่ย สี่จุดห้า เมตร ผลบวกด้านคู่ขนานคูณไปครับ เก้า บวกสาม ได้ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ สี่จุดห้า คูณ สิบสอง ตัดทอน สอง หนึ่ง สอง สอง หก สิบสอง หกคูณ สี่จุดห้า ได้เท่าไหร่เอ่ยคิดไวๆ หก ห้า สามสิบ ใส่ศูนย์ทด สาม หก สี่ ยี่สิบสี่ บวกสาม เป็น ยี่สิบเจ็ด ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง หน่วยเป็นอะไรครับ ตาราง เมตร เห็นไหมครับถ้าเกิดเด็กๆจำสูตรได้เนี่ยเด็กๆจะหาคำตอบได้เลย ดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างครับหน้าสี่สิบหกในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างเด็กๆสังเกตครับ ข้อนี้ มีความสูงไหมลูก ไว้ได้คู่ขนานเราเจอแล้ว อยู่นี่อยู่นี่ความสูงอะเด็กๆเจอยัง สังเกตนะครับนี่เห็นไหมครูบอกแล้วสังเกตง่ายๆ นี่คือความสูง ดังนั้นเราได้ความสูงทุกอย่างครบแล้วรูปสี่เหลี่ยมเรากำหนดเป็นรูปอะไรดี รูปสี่เหลี่ยม ลอพอ มอชอเหมือนไม่มีความหมายสักกี่สองข้อมีความหมายด้วย อ่า นอกเรื่องนะเนี่ยครู เรามาหาความสูงก่อนความสูงคือความสูงเส้นอะไรครับ ครูกำหนดเป็นเส้นแล้วนะ รอพอส่วนของเส้นตรงรอพอมีความสูงเท่าไหร่ สูง สาม เซนติเมตร ด้านคู่ขนาน พม เท่ากับ สี่ ซม กับ ลช เท่าไหร่เอ่ย หกใช่ไหมเนี่ย หก ซม เข้าสูตร พอท สี่เหลี่ยมคางหมู คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ความสูง คูณ ผลบวก ของ ด้าน คู่ขนาน ฉะนั้นได้อะไรครับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงความสูงคือ สาม ผลบวกของด้านคู่ขนานคือ สี่บวกหก ต่อมาเศษหนึ่งส่วนสองคูณสามคูณสี่บวกหกเป็นสิบตัดทอนเลยนะครับ ตัดทอน สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบ สามคูณห้าเป็นสิบ ห้าหน่วยเป็นตาราง เซนติเมตร ง่ายไหมง่ายไหม ถ้าเราจำสูตรได้ทำได้หมดเลยดังนั้นข้อสี่ ลองกลับไปทบทวนแล้วทำดูนะครับหน้าสี่สิบหกในหนังสือแบบฝึกหัดเดี๋ยวในเนื้อหาต่อไปจะเป็นเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวการหาพื้นที่ดังนั้น รอชมรอติดตามนะครับถ้าเกิดว่า ครูโยมีคำพูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ฝากเด็กๆทบทวนแบบฝึกหัดทำแบบฝึกหัดให้ครบนะครับจะได้ มีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นหรือถ้าเกิดยังไม่เข้าใจก็สามารถย้อนมาดูคลิป ทบทวนซ้ำได้อีกนะครับแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูโยขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ